สวัสดีค่ะ วันนี้พามาลุยซุปเปอร์มาร์เก็ตมาดูราคามะนาว ของซุปเปอร์มาร์เก็ตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ อันนี้เหมือนมะนาวบ้านเราเลย ลูกไม่ใหญ่มาก ลูกประมาณ 34 บาทต่อลูกค่ะ เนี่ยลูกป้อมๆไม่ใหญ่มากเหมือนมะนาวเมืองไทย สีเขียวๆยังสดอยู่เลยค่ะดู นี่เขาจะบอกราคาไว้1 ฟรังค่ะเงินสวิสสวิสฟรัง ก็ประมาณ 33 34 35 ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็มะนาวสีเหลือง อันนี้ลูกใหญ่ B B B I O B O คือเบียว เป็นภาษาฝรั่งเศสปลอดสารพิษค่ะ อันนี้มะนาวเป็นแพ็ค แพ็ค แพ็คหนึ่งก็ประมาณ 5 ลูก 750 กรัมต่อแพ็ค เขาจะแพ็คไว้ใส่ตะข่ายไว้เลย อันนี้ก็ปลอดสาร ราคา 35 135 บาทต่อแพ็คค่ะ ที่แพ็คไว้ อันนี้ก็เบียวปลอดสารเหมือนกันค่ะ เขาจะบอกราคาไว้ 3.95 สวิสฟรัง 750 กรัม นี่ค่ะ for nature เขาบอกจากธรรมชาติ เบียวเหมือนกันค่ะ BIO อันนี้มะนาวอีกยี่ห้อหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งก็สีเขียวคล้ายๆบ้านเราเหมือนกัน มันมีหลายยี่ห้อค่ะนี่อีกยี่ห้อหนึ่งก็อันนี้ราคาลูกละ 0.65 ฟรัง 0.5 สวิสฟรังต่อลูกค่ะ ต่อลูก ก็ประมาณ 23 บาทต่อลูก ไม่รู้ว่ามันน้ำมันจะเยอะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ นี่ค่ะมะนาว